แน่นอนครับที่นี่นะครับเรามีเมนูมากกว่า 100 รายการเลยทีเดียวนะครับคุณเหม่งงั้นวันนี้นะครับผมขอแนะนำเป็น 5 เมนูยอดฮิตที่ขายดีตลอดกาล
ถึงร้านแล้ว ทานอะไรดี อะไรก็ได้เหรอ อะไรก็
โอเคโอเคพี่เหม่งพร้อมแล้ว
อ๋อโอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งเหม่งจงพุทธิพลครับ กับรายการเจียไต๋วงใน รายการที่จะพาทุกคนไปซอกแซกวงในของแต่ละธุรกิจ ให้เพื่อนๆชาวเจียไต๋ได้รู้จักกันมากขึ้นครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านเจียไต๋ฟาร์มอีทเทอรี่ครับ สุขุมวิท 60 วันนี้ผมกะว่าจะมาหาอะไรทานอร่อยๆ แล้วก็สุขภาพดีครับ แต่พอดูเมนูเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่าเมนูเยอะมากครับ ทั้งน้ำทั้งอาหารเลือกไม่ถูกจริงๆครับว่าจะทานอะไร ผมว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาตัวช่วยครับว่าผมเนี่ยจะทานอะไรดีครับ
ครับลูกค้าสวัสดีครับมีอะไรเราช่วยไหมครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณโอมประภาวิทย์ Operation Manager ครับ คุณโอมครับ เมื่อกี้เนี่ยผมดูเมนูแล้วทั้งน้ำทั้งอาหารเยอะมากเลยครับ ผมไม่รู้จะเลือกทานอะไรดีครับคุณโอม
แน่นอนครับที่นี่นะครับเรามีเมนูมากกว่า 100 รายการเลยทีเดียวนะครับคุณเหม่งงั้นวันนี้นะครับผมขอแนะนำเป็น
ครับ
5 เมนูยอดฮิตที่ขายดีตลอดกาล
ดีเลยครับคุณโอม แต่ว่าเดี๋ยวเราขยับย้ายที่กันไหมครับ เพราะเหมือนจะมีลูกค้ามา
ได้ครับเดี๋ยวงั้นเราไปคุยกันต่อที่ชั้น 2 กันเลยครับเชิญด้านนี้เลยครับ
ได้เลยครับ โอเคครับ ครับคุณโอม เดี๋ยวเรามาต่อจากเมื่อกี้กันเลย 5 เมนูขายดีของเจียไต๋ฟาร์มอีทเทอรี่มีอะไรบ้างครับคุณโอม
โอเคครับคุณเหม่งถ้าพร้อมแล้วอาหารมาเลยครับ
หู หู โอ้ 5 เมนูดูหน้าตาน่าทานมากเลยครับคุณโอม
เป็นไงครับ
มีเริ่มต้นที่เมนูอะไรครับ
ถ้าเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็ต้องเริ่มต้นด้วยสลัดแซลมอนอะโวคาโดเลยนะครับเมนูนี้เป็นเมนูขายดีอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับทั้งในออนไลน์เองใน
ครับผม
Grab Delivery เมนูนี้นะครับเชฟเขาก็จะรังสรรค์เอาแซลมอนนะครับ grill กำลังดีเลยทานคู่กับอะโวคาโดนัวๆคนรักสุขภาพ love เมนูนี้มาก
หน้าตาน่าทานจริงๆเลยครับ
ๆครับถัดมาเมนูที่2นะครับก็จะเป็น mini ball mac and cheese นะครับเมนูนี้อยู่กับเรามาตั้งแต่เปิดร้านเลยก็ว่าได้นะครับฟักทอง mini ball หนึบๆเนี่ยทานคู่กับชีสนะครับที่เคลือบกำลังดีพอละลายแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ากลมกล่อมมากๆนะครับติดใจสายสุขภาพเช่นเดียวกันนะครับทานได้โดยไม่รู้สึกผิดนะครับถัดมานะครับคุณเหม่งเป็นข้าวกะเพราหมูตุ๋นครับเมนูนี้ก็จะสไตล์ไทยๆหน่อยเอาใจสายแซ่บนะครับรสชาติของหมูตุ๋นเนี่ยติดหวานนิดๆผสมผสานกับความแซ่บสูตรของทางร้านนะครับคิดเมนูไม่ออกเนี่ยแนะนำเป็นเมนูนี้เลยเมนูที่
ครับ
4 คือไก่กงฟีกับสลัดควีนัวนะครับเมนูนี้ก็จะเน้นโปรตีนหน่อย ด้วยไก่ที่อบจนหนังบางกรอบนะครับทานคู่กับสลัดควีนัว
อืม ครับ
รวมถึงน้ำสลัดที่เป็นสูตรพิเศษจากเชฟของเราอีกเช่นเคยครับเมนูสุดท้ายนะครับเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกกระเทียมเบคอนนะครับเมนูสไตล์ฝรั่งแต่ให้รสชาติเผ็ดแซ่บด้วยเบคอนที่ทอดมากรอบๆหอมๆนะครับตัดกับพริกแห้งเนี่ยเรียกได้ว่าเมนูนี้ก็ต้องถูกใจอีกหลายๆคนแน่นอนครับ
อืม อื้อฮือน่าทานทุกเมนูเลยครับอันนี้เลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะทานอะไรดีครับคุณโอม
งั้นผมขอป้ายยาต่ออีกนิดเลยแล้วกันนะครับจริงๆแล้วเมนูที่ร้านเจียไต๋ฟาร์มอีทเทอรี่นะครับเราจะมีเมนู
ครับ
of the month นะครับในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีเมนูพิเศษ3เมนูนะครับปล่อยออกมาวางขายเพียงเฉพาะในเดือนนั้นเท่านั้น
อืม แต่เมนูพิเศษทุกเดือนขนาดนี้ครับเชฟเอาแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนครับว่าในการคิดเมนูแต่ละเมนูออกมา ผมขออนุญาตคุณโอมนะครับไปบุกไปหาเชฟเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ขอขอบคุณคุณโอมมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราบุกไปหาเชฟกันเลยครับ สวัสดีครับเชฟกำพล
สวัสดีครับ
อันนี้เมนูอะไรครับหน้าตาน่าทานมากเลยครับ
อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษประจำเดือนนะครับ เราจะมีทั้งหมด
อืม
3 เมนูด้วยกันนะครับ
ครับ
เมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นมะม่วงสมูทตี้ รสชาติก็คือสดชื่นเลย เมนูที่2เนี่ยผมก็จะทำเป็นสเต็กเนื้อมิลานกับ
อืม
สลัด rocket มะม่วงนะครับ
ครับ
คือเนื้อเนี่ยผมจะใช้เนื้อแองกัสนะครับที่เป็นส่วนของ ribeye นะครับ เอามาทำสไตล์สเต็กของมิลานก็คือมีการคลุกเกล็ดขนมปังนะครับพาร์เมซานชีสนะครับมีโรสแมรี่แล้วก็น้ำมันทอดแล้วก็ทานกับสลัด
อืม ครับ
rocket ที่มีมะม่วงด้วยนะครับ ส่วนเมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นขนมปังปิ้งกับแยมมะม่วง อันนี้เป็นแยม homemade ที่เราทำเองนะครับ
อืม
เป็นแยมมะม่วง
น่าทานมากเลยครับเชฟเห็นคุณโอมบอกว่าเราจะมีเมนูพิเศษประจำเดือนทุกเดือนเลยใช่ไหมครับ3เมนูเชฟมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำเมนูพวกนี้ออกมาครับเชฟ
ครับจริงๆคือคอนเซปต์ร้านเราเนี่ยจะมีการเปลี่ยนเมนูพิเศษเนี่ยไปเรื่อยๆ
อืมครับ
ประจำแต่ละ season นะครับ
อืม
อย่าง season นี้จะเป็นมะม่วง
ครับ
เราก็ใช้มะม่วงเนี่ยมาทำเป็นเมนูพิเศษ
อืมครับ
นะครับ พอหลังจากหมดหน้ามะม่วงเนี่ยอาจจะเป็นหน้าทุเรียน
อ
หรือหน้าแตืงกวา
ม
crispy ของเราเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆก็จะเป็นวัตถุดิบ
อืม
on season นะครับ
เรียกได้ว่าทำด้วยใจรักแล้วก็ใส่ใจสุขภาพคนทานอีกด้วยนะครับผมคิดไม่ผิดจริงๆครับที่สั่งเมนูเนี่ยตั้ง8เมนูผมคิดว่า
ครับ โอ้
อร่อยทุกเมนูแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นไปทานอาหารด้านบนก่อนครับท้องเริ่มหิวแล้วตอนนี้ครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
โอเคครับเชฟขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆที่เห็นแล้วหิวตามผมนะครับอย่าลืมแวะมาทานอาหารอร่อยและได้สุขภาพดีที่เจียไต๋ฟาร์มอีทเทอรี่ครับวันนี้ผมขอตัวไปรับประทานต่อก่อนนะครับ บ๊ายบาย